ไปไหนต่อครับผม เรียนค่ะ อ๋อ ชัดเลย จะไปเรียนต่อ
เย็ดเลยอ่ะ ไม่ดังหรอก มันก็ไม่ละลายอยู่ดีอะแก มันก็ไม่ละลายดีว่ะแกละลายไหม
เพื่อนสั่งให้ทำก็ต้องทำจะนอนแล้วนั่นน่ะ
ถ่ายมีเสร็จยัง
วันเดียว
เสร็จแล้วเหรอ
เช้าจัดเย็น
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยชนหัว
โรงเรียนอะไรคะเราอ่ะ
ฮะ
เราไปเรียนไงเนี่ยเอารถมา
ไปกับพี่ยาย่า
อ้าวเหรอ เฮ้ยหมดของนั่นสิหมด XR สิเธอไม่เชื่อเรา
เอาฉันจะเชื่อพี่
นี่ไงขาวไหมกดแล้วกดโฟกัสทำไมดำล่ะ
ทำไมมันดำวะ
ทำไมมันดำล่ะ นี่เราก็ต้องเหมือนกันวะ
จัดการนะ
ไม่ขาวแล้วพี่ ใส่แว่นเบอร์วะ
ไปที่นางแบบขยับกันก่อน
ไกล
อ่ะใครโดดเรียนมาประกาศเรียกแล้วค่ะ
อุ้ย
ดูค่ะ
ใครวะใครวะใครวะอุ้ยใครโดดเรียนมาเปล่าเราสอบเสร็จแล้ว
ฝน ฝนเรียกเฉยๆค่ะ
ไม่ไหม
เดี๋ยวนะ กล้องเราจะพังแล้วเนี่ยกดรัว
ไม่ถึงรู้ว่าถ่ายไม่ได้
โอ้ซูมไม่ได้
กดที่กล้องของตอนนี้หน่อย หนึ่งสองสาม เอื้อมมือมาแตะกล้องเหมือนเซลฟี่หน่อย
ละเอียด
ก็เป็นพี่ย่าเหรอ
กล้องมันเกลียดเราแล้วพี่ใช่ไหมมันชัตเตอร์จะไหม
ทำไมอ่ะ เมื่อกี้ของเรารวนเลยอะแบบมัน save ไม่ได้
ไม่ควรเกิน50รูปนะ
เรากด
ถ่ายบ่อยๆนะ
ต้องไปบอกเขาด้วย
ถ่ายบ่อยๆถ่ายบ่อย
ค่ะ
ใส่นี้ไป
ย้ายไป
ของไข่มันชื่ออะไรนะลืม
ค่ะ
ส่งงาน
เรียกมาอีตัวไข่อีตัวไข่ก่อน
ไป
ใครเรียกเงียบไป
เอาออกจากถุงก่อนไหมพี่
จะดูถุงดิ
เอาออกจากถุงก็ได้หรือว่าเอาใส่ซองกระดาษนะ
เอาไปเก็บ
เพื่ออะไร
เพื่อ
เพื่ออะไร
ถุงมันไม่งามเอานี้แหละ
เอาเหรอโอ้โหแล้วดูดิ
เออนั่นแหละ
ลายมือก็บัดศพอ่ะ
มันหลุดทุกรูปเลย
แม่ชมทุกวันเลยว่าแม่ไม่สวยเหมือนฝนเลย
พยายามอยู่บอกคุณแม่มา
มันไม่เป็น
อยากถามฝนว่าจำเราได้ไหม คนว่า
ไม่น่าถามแล้วนะ
น้อยกินได้ไหม
มันไม่เอาสไปซี่มา
เราไม่รู้จะให้เซ็นเราไหม
เราไม่กระเป๋าเราใส่ไม่ได้
เราถ่ายด้านหลัง เดี๋ยวนะ
เป็นอะไรที่นี้เหรอ
พี่จูนนั่นแหละสอนน้องมา
เดี๋ยวนะ
ไม่น่าเจอพี่จูนคนแรกเลย
เคยกลัวว่าแบบ
ทำไมอ่ะเฮ้ย
จะไม่ทันการเพื่อน
แกคอมโกงกัน
สไปซี่นี่ของเดือนนี้เลยปะคะ
อาทิตย์นี้ครับ
แกตั้งอะไรเยอะไปปะอะไรเยอะแล้วมัน
มันออกเป็นสัปดาห์
ออกเป็นลายปักเหรอ
หลุดง่ายเว้ย
ใช่
วันจันทร์หน้า present final แล้วไงต้องไปคุยกับอาจารย์ไป
อ๋อ
หลายสิ่งอย่าง
เกียรตินิยม
ถ้าวันนี้ไปไม่ทันน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ
อ้าว ตายแล้ว
ฝนคะฝนคะถ่ายรูปตัวเองให้หน่อย
รู้สึกผิดมีเครื่องหมายกากบาทเต็มหัวทุกคนเลย
ถ่ายรูปตัวเองให้หน่อย
ให้ถ่ายไหม
เดี๋ยว เซลฟี่ไม่ดีถือมือถือ เดี๋ยวถ่ายแบบนี้ได้ไหมคะเดี๋ยวถ่ายให้แล้วฝนแตะกล้องเอาอ่ะเอื้อมมือมาเอื้อมมือมาเหมือนไม่เอื้อมมือมาเหมือนเซลฟี่
ได้ค่ะ
เออเป็นเทคนิคนี้เอาเนาะหนึ่งสองสาม
ต้องใครต้องพี่จูนค่ะ
ทำไมต้องทำร้ายน้องโฟกัสเลยไหน เฮ้ยทำไมวะ
เจิมกล้องใหม่นะ
ถามหน่อยพี่ผัด
โทรศัพท์เก่าพังไปแล้ว
อาจารย์เธอมาอยู่นะทำไมมันหลุด
เป็นไรพัด
รถพังค่ะ
เหนื่อยอ่ะ
โฟกัสดีๆมันโฟกัสได้ไหมแกหมุนดีๆดิ
แต่เจ้าตัวไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นแต่โทรศัพท์ก็โอเค
โอเคไหมคะ
ฉันเปิด
เดี๋ยวจะไปแล้วนะโอเคไหม
ได้ ถามก็จับ
มีรังสี
แกแต่ว่าฉันไม่ได้รูปเลย
มีเขาบอกมีโทรศัพท์มีรังสี อุ้ย
อุ้ย โทรศัพท์มีรังสี
สวยนะดี
ฝนคะไม่เคยมาเข้าใกล้เราเลยฝนคะเดี๋ยวเหมือนอะไรสักอย่างเรียก
เมื่อกี้พี่เรียกเขาแล้วพี่บอก
หน้ากลัว แค่นี้นะคือเรียกเขาเพื่อแค่นี้
ได้ไหม
แค่นี้ เราจะถ่ายด้านหลังก็ทำไมล่ะเราจะถ่ายด้านหลังก็ทำไม
แก จะอีด้านหลังไป
แกเขาจะไปแล้วนะ
เหลืออีก 3 นาที
เขาถามแล้วเขาไม่ตอบฉันเอ้า
แกฝน เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอ่ะ กาชาปองโอ้ คนหมด
ใครยังไม่ให้ของให้เลยนะเดี๋ยวไปแล้วนะ
จะไปแล้วนะคะมีใครให้ของปะครับ
มันโฟกัสยาก
มีใครให้ของเปล่า
มันของแกเป็นเลนส์แบบหมุนปะ
รอได้ครับ
มัน นั่นไงมันเลยหลุดง่าย
ไม่แต่ว่าอันนี้คือมันสามารถแบบ
ออโต้ มาทางนี้แหละค่ะ <laughs> ของกลัวเรา
ครอบครัวพี่นั่นแหละ
ไม่ใช่
เอาดิ
เราจะเป็นเงาแค้นของใครไหมอะ
รูปรวมเหรอ ก็ได้นะถ้าอยากถ่ายแล้วแต่น้องขอรูปรวมอะครับถ่ายไหม
โอ้ได้ค่ะได้ยินดีเลยค่ะ
ตรงไหนดีอะ
เข้ามา
ตรงไหนดีอะ
ค่ะ
ฝากพี่ย่าถ่าย
ไม่เห็นเหมือนรูปที่ฝนวาดเลย
ไหนคนว่าเหมือนโปเกมอนเลย
ได้
อ่ะรูปรวมรูปรวม
ค่ะ
คือนึกกำลังนึกอยู่กำลังนึกอยู่
ฝนต้องยืนข้างหน้านะ
ทำไมวะ ปรับหมดมาตรฐานเลยไหม โอ้ต้องเองเลยหมดปัญหาค่ะ
เอาฉากหลังเป็นตรงนี้เนาะ
เป็ดขึ้น
มา
รูปรวมครับรูปรวมรูปรวม
สุดท้ายแล้วนะลูกรวมนะ
ไม่ได้ไม่มีเหรอ
ไม่ได้ถ่ายเลย
เดี๋ยวติดฉาก
หรือเป็นเงาแค้น หรือเป็นเงาแค้น
ได้ค่ะ
ตามติดสถานการณ์ค่ะตอนนี้นะคะ
ไอเดียไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายให้ก่อน
ใครเข้ากล้อง
ใครยิ้มโทรศัพท์ยืมโทรศัพท์เลย
โซเรน โซเรน